สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ก็จะพามาดูชุดสวนครัวประจำบ้านนะครับ ที่ทั้งปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลา แล้วก็ทั้งสองอย่างก็สามารถที่จะเกื้อหนุนกันได้นะครับผม ก็ตอนนี้คุณพ่อของผมก็ได้ลองทำขึ้นมา แล้วก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม
จะทำวงซีเมนต์2วงเนี่ย ให้มันเป็นบ่อ แล้วก็ให้เป็นฐานของโต๊ะปลูกผัก ในตัว ขั้นตอนแรกสุดเลย เราก็ปรับพื้นที่เป็นดินเนี่ยให้เรียบก่อน เราขุดเป็นขอบแล้วก็เอาหินเกล็ดใส่ เราก็เอาวงซีเมนต์เนี่ย วางไว้บนหินเกล็ด เสร็จแล้วเราก็ผสมปูนกับทรายโดย ทราย2ปูน1แล้วผสมเหลวหน่อยแล้วเราก็มาเทยารอบๆขอบ เมื่อมันแห้งพอสมควรแล้วเราก็ ผสมปูนเหมือนกับคอนกรีตอย่างเงี้ย มาเทพื้นก้นอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่วางอยู่ติดพื้นเนี่ยควรใช้ไอ้ด้านเล็กอยู่ข้างล่าง แล้วก็เอาด้านใหญ่ที่เรียบเนี่ย มาประกบกัน แล้วเวลาที่เราจะเชื่อมมันอ่ะเราก็แค่ ผสมซีเมนต์ แล้วก็ มา ปั้นเป็นวงแล้วก็เอาวงเนี่ยวางลงไป ด้วยน้ำหนักตัวมันทับลงไปเนี่ย พอแล้ว ไม่รั่วแล้วถ้าปลูกกับดินเนี่ยมันจะมีหอยทากมีแมลงเยอะ เราก็คิดว่าจะยกมันขึ้นมาข้างบนนี้เป็นโต๊ะ แล้วหลังจากเราทำโต๊ะปลูกผักข้างบนแล้วเราก็เอาดินใส่แล้วก็เอาผักปลูกไว้ข้างบน แล้วก็ตักเอาน้ำจากบ่อเนี่ยลด ในวงซีเมนต์เนี่ย เราจะไปหาปลามาเลี้ยงด้วย คิดว่าฝีมือขนาดเราก็คงเลี้ยงปลาดุกก็เก่งแล้ว เพราะปลาดุกมันทน <laughs> นะ
วงซีเมนต์เรา มันวงเท่าไหร่นี่
ประมาณเมตร 10 เซนกว่า
เมตร 10 เซนมีราคาไหม
โอ้ซื้อนานแล้วจำไม่ได้แล้วครับ
อ๋อแล้วเหล็กล่ะอันนี้ประมาณ
ไอ้เหล็กนี่เป็น6หุ่นกาวานายสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมด้านเท่าเส้นหนึ่ง6 เมตรราคา220 บาท นี่ใช้4 เส้น
ใช้4เส้น มาทำเป็นคล้ายๆแคร่ตรงนี้แล้วก็
ครับ
เอากระเบื้องมาวาง
กระเบื้องก็ขนาด ความยาวเมตร 20ก็เท่ากับแคร่อันเนี้ยวางกระเบื้อง4 แผ่น ก็ประมาณว่า ความกว้าง1 เมตร ความยาวเมตร 20แล้วก็ จะวางตะกร้าในลักษณะเนี้ย12 ใบ นะ แล้วดินเนี่ยเราใส่ไว้บนนี้ มันใส่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพื้นที่ของเราทั้งหมดก็จะมี 1 เมตร คูณกับ2เมตร40นะครับ แล้วก็สามารถวางตะกร้าแบบนั้นได้
12 ใบ
ถ้าในครอบครัวก็น่าจะปลูกแล้ว พอกินทั้งครอบครัว
<laughs> ว่าครอบครัวทุกครอบครัว มันก็จะ มีผัก และก็เครื่องเทศไม่กี่ชนิดที่เราใช้เป็นประจำปลูกกินเราไม่ได้ปลูกขาย ฉะนั้นเราก็จะใช้กระบะอย่างนี้ ผักบุ้งกระบะนี้ ผัดได้มื้อหนึ่งสำหรับคน6คนได้สบายอันนี้กระบะต่อมา เราอาจจะปลูกคะน้า2ต้น บางท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะดินนี่น้อยไป แต่คะน้าเราจะปลูกอย่างนี้ ปลูกอยู่บนกระถางนี้เราวางอยู่บนนี้อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นจะวางได้2กระถาง เราจะเลี้ยงไส้เดือนอยู่ถาดล่าง ซึ่งไส้เดือนกับพืชมันไปกันได้ เราจะได้มูลไส้เดือนเอามาผสมดินปลูกผักในรุ่นต่อๆไป พืชเนี่ยที่มันเจริญเติบโตก็คือ ต้องมีปุ๋ยต้องมีน้ำอันเนี้ย มันเป็นบ่ออยู่2บ่อ
อืม
ในนี้เราใส่น้ำได้ ไม่น้อยกว่า100ลิตร
น่าจะ
พอเรามาชมสวนของเราเสร็จเราก็ ตักน้ำตรงนี้ลด
อ่า
ซึ่งมันก็สะดวก
อื
นะฮะ
ม
ชอบกินปลาดุกก็เลี้ยงปลาดุกก็ได้อยากจะเลี้ยงปลาเพื่อความเพลิดเพลินก็จะเลี้ยงปลาจีนปลาในปลา อะไรก็ที่มันสวยๆก็เลี้ยงได้ เพราะว่าปลาอยู่ได้เรากินได้สบายใจ ซึ่งปัจจุบันนี้อากาศร้อนมากเลย ผักหลายอย่างทนร้อนอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ฉะนั้นก็คงต้องทำสแลน ต่อยอดให้สมบูรณ์แบบก็เราอาจจะใช้ เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วย เช่นเราจะเอาปั๊มน้ำตู้ปลาใส่แล้วก็ตั้งเวลาให้ลดน้ำไปในตัว
อืม
แล้วถึงตอนนั้นเราก็อาจจะไปหาไส้เดือน มาปล่อยไว้ในนี้
อืมอืม
ซึ่งผลได้จากการว่าให้ไส้เดือนมาอยู่เนี่ย เราก็จะได้ดินที่ร่วนซุย แล้วการปลูกครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเราผสมดินน่ะก็เอาเนี่ยมาผสมกับปุ๋ยคอกอะไรก็จะเป็นดินที่ดี
อืม อืม
เหมาะสมแก่การปลูก
แล้วปลาจะมาเลยไหม
ปลาก็ดูว่าเหมาะสมอย่างไง <laughs> ที่แน่ๆก็คือต้องเอาปลามาเลี้ยงแหละ
อ่า งั้น EP ต่อไปเราก็น่าจะเห็นหลังคานะครับส่วนพวกปลาจะเห็นหรือเปล่าก็เดี๋ยวอาจจะมี EP ต่อๆไปอีกนะครับผมก็อย่าลืมติดตามใน EP ถัดไปนะครับผมครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับ ลาก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ